ใช่ค่จากมือกับมาสเตอร์โกลด์ค่ที่เป็นบริษัทตถ่ายน้องใหม่วันนี้เป็นงานเปิดตัวไม่ทราบว่ามีอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าอ๋อวันนี้พิเศษแน่นอนครับเพราะว่าในานามที่ผมเป็นสื่อมานานเนี่ยการที่จะเลือกบริษัทหนึ่งบริษัทใดนะครับมันก็ต้อง ดูจากโปรไฟล์บริษัทด้วยดูจากความพร้อมด้วยแล้วก็ดูจากวิสัยทัศน์ท่านประธานด้วยนะครับพอดีมาเจอท่านประธานเนี่ยบริษัทมัตเตอร์โกโบเนี่ยซึ่งมีความพร้อมแต่ละส่วนหลายๆด้านและที่สําคัญนะครับท่านให้ความสําคัญในเรื่องของการทําสื่อหรือการสร้างแบรนด์ในเรื่องส่วนตัวครับเดี๋ยววิสัยทัศน์เนี่ยให้ฟังจากท่านเองดีกว่านะครับครับโอเคนะครับวันนี้นะครับเรามีโอกาสได้มาเปิดตัวนี้นครับต้องบอกว่า ขอบคุณสื่อทุกๆท่านด้วยนะครับแล้วก็วันนี้บริษัท Master g l o b a l เนี่ยนะครับอยากเป็นบริษัทที่เป็นบริษัททางเรื่องนะครับให้กับทุกๆคนที่กําลังมองหาโอกาสและยว่วงช่วงนี้เป็นยุคโควิดด้วยนะครับหลายๆคนก็เจอปัญหาตกงานธุรกิจเดินต่อไม่ได้นะครับผมเองกับโค้ดเนะครับก็ได้จับมือกันนะครับเราเปิด โรงเรียนสอนนะครับในการทำตลาดออนไลน์ในการถ่ายทำวิดีโอการทำโปรดักชั่นเพื่อเป็นสื่อการตลาดนะครับและที่สำคัญ Master g l o b a l เรามีความพร้อมในทุกๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายพัฒนาบุคลากรสมาชิกนะครับก็ได้โค้ดนะครับอาจารย์โออภิชารัตนกุลวินิจนะครับเข้ามาร่วมทีมกับเรานะครับได้โค้ดกอฟนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับที่เป็นโค้ดเกี่ยวกับ การตลาดออนไลน์นะครับและที่สําคัญอีกอย่างหนึ่งคือเราได้นะครับที่ปรึกษาด้านผลิตภัณฑ์ผู้มีความเชี่ยวชาญในด้านผลิตภัณฑ์เนี่ยก็คืออาจารย์นะครับอาจารย์แหนมหรือคุณเกษรพักดีคํานะครับเดี๋ยวให้แต่ละท่านเนี่ยได้แนะนําตัวสักหน่อยนะครับเริ่มจากคุณโออภิชาก่อนเลยนะครับครับสวัสดีครับท่านสื่อบลชนทุกท่านครับก็วันนี้นะครับเป็นวัน เปิดตัวนะฮะมาสเตอร์โกโบอย่างเป็นทางการนะฮะ,ะก็ร่วมเราจับมือร่วมกันหลายฝ่ายนะครับโดยที่ท่านประธานนะฮะ,ะก็มาสเตอร์โกโบคุณชิตวัฒน์สุขชัยนะครับแล้วก็คุณแอนนี่นะฮะก็มีตั้งใจมีความตั้งใจนะครับที่เปิดบริษัทมาสเตอร์โกโบขึ้นมาในช่วงเวลานี้นะครับเพราะว่ามันเขาเรียกว่า ช่วงวิกฤตเศรษฐกิจก็ว่าได้นะฮะก็มาสเตอร์โกโบก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะฮะที่จะช่วยเหลือนะครับคนที่เ,เศรษฐกิจแย่หรือตกงานว่างงานนิสิตนักศึกษากําลังจบมาอย่างเนี้ยนะครับแล้วอยากมีอาชีพอยากมีธุรกิจอีกทางหนึ่งอย่างเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นมาสเตอร์โกโบเราก็มีทั้งด้านในเรื่องของผลิตผลิตพันธ์ที่ยอดเยี่ยมนะครับเดี๋ยวต้องฟังจากท่านที่ปรึกษาทางด้านผลิตพันธ์นะครับแล้วก็ในช่องทางการตลาด บางทีพอ,อคนเข้ามาแล้วไม,ไม่ไม่มีประสบการณ์ไม่รู้จะขายยังไงไม่รู้จะทําธุรกิจอย่างไรไม่มีประสบการณ์เนี่ยนะฮะเราก็จับเบอร์การมีบุคลากรพัฒนาทั้งด้านบุคลากรนะฮะ,ะพัฒนาให้เป็นมืออาชีพได้โดยที่เรามี Master Global เป็นบริษัทแล้วก็ The Master System เนี่ยเป็นการพัฒนา บุคลากรนะครับที่เข้ามาที่อยากประสบผลเร็อยากมีอาชีพอย่างนี้เป็นต้นนะครับส่วนผมก็อววิชาลัตนาคุณวินิจเนี่ยก็จะดูแลในเรื่องของเดอะมาส e เตอร์ซิสเต็มที่ท่านประธานได้มอบหมายให้ครับครับในส่วนของผมนะครับก็รับหน้าที่นะฮะที่ปรึกษาการตลาดออนไลน์นะครับก็บอกเลยว่าจากประสบการณ์ที่เราสะสมกันมานะฮะค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยเราจึงเก็บเกี่ยวครับในแต่ละมุมข้อดีเนี่ยของ ธุรกิจนะฮะต่างต่างเนี่ยเข้ามานะครับผนวกกับนะฮะระบบพัฒนาคนในเชิองออฟไลน์เนที่แข็งแรงอยู่แล้วเนี่ยนะฮะเราเอาการตลาดออนไลน์นมาผสมผสานจริงๆแล้วการทําธุรกิจเนี่ยจะมีอยู่กันอยู่2อ,อย่างคือขายไม่เป็นแล้วก็ชวนคนไม่เป็นที่นี่เนี่ยถ้าใครมีโอกาสเข้ามาร่วมนะครับเราจะมีอะไรที่มารองรับสําหรับคนที่เข้ามานะฮะโดยที่คอนเทนต์แรกที่อยากจะบอยคือเราจะมีรายชื่อให้ทุกท่านแบบไม่มีขีดจํากัดเลยทีเดียวนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้ก่อนครับในส่วนของอผลิตภัณฑ์ของบริษัท Master g l o b a l นะคะมี แบมเป็นคนที่ดูแลในเรื่องของผลิตภัณฑ์แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ที่ปรึกษาบริษัทนะคะโดย Master Global เรามีทีมวิจัยและก็พัฒนานะคะเราเน้นในเรื่องของนวัตกรรมแล้วก็ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงนะคะแล้วก็สารสกัดทุกอย่างที่เราเลือกมาเราเลือกที่ปลอดภัยนะคะและถือว่าวันนี้บริษัท Master Global เราได้ทำการตลาดนะคะกับ ผู้บริโภคทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยนะคะแล้วก็ที่สําคัญคือสินค้าของเราจะต้องโดนใจนะคะกับทุกคนอย่างแน่นอนค่ะตอนนี้สินค้านะคะทั้งหมดเรามีทั้งหมด5กลุ่มนะคะกลุ่มกลุ่มแรกก็คือเป็นกลุ่มเกี่ยวกับสุขภาพนะคะทานจากภายในสู่ภายนอกนะคะกลุ่มที่2ก็จะเป็นกลุ่มของสกินแคร์นะคะแล้วก็กลุ่มที่3ก็จะเป็นกลุ่มของของใช้นะคะในชีวิตประจําวันนะคะกลุ่มที่4ก็ขาดไม่ได้เนาะประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรมก็เป็นสินค้ากลุ่มเกษตรกรรมแล้วก็สุดท้ายเรื่องของเทคโนโลยีค่ะนะคะวันนี้มาสเตอร์กล ก็ฝากผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะให้กับทุกคนคะ่ะส่วนของตัวผมเองเนี่ยคือท,ท,ที่ที่ร้านเนี่ยเรามีธุรกิจเป็นกาแฟนะครับเป็นคาเฟ่ทีนี้ในร้านกาแฟเนี่ยเราก็จะมะีในเรื่องของห้องสตูดิโอมีห้องมิทติ้งนะครับซึ่งเป็นการเขาเรียกว่าร่วมทุนกันนะนะครับระหว่าง อาจารย์เอเนี่ยกับมัสเตอร์โกลบอลเนี่ยที่ไปช่วยสร้างตรงนั้นและทีนี้สำหรับประชาชนหรือคนทั่วไปนะครับที่มีผลกระทบต่อโควิดนะที่ท่านประธานได้กล่าวมาแล้วนะครับสามารถมาเรียนรู้ฟรีได้เลยนะครับเรามีสินค้าไว้รองรับไม่ต้องไม่ต้องมีตังค์นะท่านประธานมีแต่ใจมาอย่างเดียวนะครับคือให้บริการฟรีรวมถึงการสร้างแบรนด์รวมถึงโค้ดก๊อฟก็จะมาสอนในเรื่องของเทคนิคต่างๆนะครับในเรื่องของการทรําธุรกิจด้วยตรงนี้เราคิดว่าน่าจะช่วยเหลือคนไทยปีนี้น่าจะ หมื่นถึงแสนคนได้นะคิดว่าท่านประธานน่าจะได้นะครับนะครับอย่างอย่างที่ได้ได้เห็นนะครับเรามีความพร้อมในบุคลากรนะครับในแต่ละด้านนะครับรวมถึงนะครับที่สําคัญคือเราได้ทีมนะครับโปรดักชันนะครับของโค้ดเหรืออาจารย์ A นะครับเข้ามาร่วมทีมนะครับซึ่งเชื่อว่าที่อื่นเนี่ยยังไม่มีเรื่องนี้นะครับแล้วก็เป็นการส่งเสริมอย่างจริงจังด้วยนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยที่มีปัญหาในช่วงโควิดนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ หรืองานประจําที่ทําอยู่หรือนักศึกษาที่กําลังจบใหม่แล้วยังหางานทําไม่ได้ครับช่วงเวลาเนี้ยครับที่เราอาจจะว่างอยู่นะครับเอาเวลาของตัวเองตอนนี้เข้ามาเรียนรู้นะครับในทุกๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือการทําสื่อต่างๆไม่ว่าการถ่ายวิดีโอก,การตัดต่อภาพอะไรต่างๆนะครับเข้ามาเรียนรู้รที่นะครับสถาบันของเราเนี่ยฟรีทุกๆอย่างเลยนะครับแล้วเราก็มีโค้ดในแต่ละด้านเนี่ยคอยให้คำปรึกษาแบบเต็มที่นะครับ อยากให้โอกาสตรงนี้ครับกับทุกๆคนจริงๆนะครับในการเปิดตัวครั้งนี้ผมบอกได้เลยว่าทําไมเราถึงเลือกเปิดในช่วงนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เราสามารถที่จะใช้ศักยภาพของเราเนี่ยอย่างเต็มที่แล้วสามารถที่จะช่วยเหลือคนที่เขาเดือดร้อนในช่วงนี้ได้อย่างแท้จริงนะครับเราก็จะมีกิจกรรมอื่นๆอย่างเช่นสินค้าของเราเนี่ย จะเป็นสินค้ากลุ่มที่เกี่ยวกับสุขภาพอย่างตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวที่เกี่ยวกับบำรุงสายตานะครับเราก็จะมีโครงการที่ไปช่วยเหลือผู้สูงอายุก่อนนะครับไปบริจาคนะครับไปทดลองให้ท่านได้ลองใช้นะครับในสถานที่ต่างๆที่เกี่ยวกับผู้ผู้ชรานะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมของเรานะครับอนาคตเนี่ยนะครับเมื่อบริษัทนะครับเปิดตัวไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็จะมีโครงการช่วยเหลือผู้ที่แบบด้อยโอกาสนะครับ อาจจะไม่ต้องเข้ามาร่วมธุรกิจตรงนี้นะครับแต่เขาอยากได้ทุนในการที่จะไปต่อยอดอาชีพของเขานะครับเราก็จะมีโครงการสนับสนุนนะครับให้เขาได้งบประมาณตรงนี้ครับไปต่อยอดที่จะเลี้ยงชีวิตในครอบครัวของเขาได้ด้วยนะครับกับนะครับก็อย่างนี้ครับเพื่อให้ง่ายดายนะครับต่อการสื่อสารนะครับใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ ให้ติดต่อคนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้กับท่านได้เลยนะครับน่าคนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้น่าจะเป็นคนที่นะครับอยู่ในนะครับโครงการของเราด้วยนะครับก็ให้ติดต่อคนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับแล้วเรายินดีต้อนรับทุกๆคนนะครับเหมือนเสมือนเป็นพี่น้องเป็นญาติสนิทมิตรสหายนะครับก็ฝากไว้นะครับให้มาสเตอร์โกลบอลนะครับอยู่ในดวงใจของทุกๆคนด้วยนะครับผมอยากจะฝากนะครับก็เชื่อว่าวิสัยทัศน์ของท่านประธานนะครับมาสเตอร์โกลบอลเนี่ยกับ อาจารย์เเนี่ยตรงกันอยู่แล้วเนื่องจากเราเป็นสื่ออย่างที่บอกนะครับเราเป็นสื่อน้ําดีนะครับแล้วเราก็ช่วยเหลือสังคมกันมาโดยตลอดพอมาเห็นโครงการแบบนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าต้องจับมือแล้วก็ช่วยเหลือกันก็คาดหวังนะครับว่าคนไทยเนี่ยจะได้ประโยชน์จากโครงการที่เราจับมือกัน ในอนาคตนะครับก็ฝากช่องทางติดต่อนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับที่อยากจะเข้ามาเรียนรู้มาเพิ่มทักษะนะครับในการทําตลาดหรือเข้ามาเรียนรู้ในการขายออนไลน์ต่างๆนะครับก็ติดต่อที่เพจ f c e e o o o นะครับของ Master Global Thailand นะครับย้ำอีกครั้งนะครับ Master Global Thailand นะครับ o a s t e r g l o i n l g o ฟู y i i n